สวัสดีครับ ผม boy excavator นะครับ โอ้ FC เพียบเลยนะ ดีใจมากเลยนะครับ มาดูรถถัง มาดูรถถังขึ้นเทรลเลอร์แต่เจอ FC เพียบเลย นี่พี่ต้า พี่ต้าเขาให้เลย ดีแน่เลยพี่
โก้ครับ
นี่เลย นี่รถถังครับ รถถัง
รอให้เสร็จงานแล้วพี่ก็กลับทีเดียว แป๊บเดียวเนี่ย
รอรอรอรถเขาก่อนครับพี่
อันนี้เอารถอะไรขึ้นเนี่ย
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่แหละ
อ๋อ เมื่อกี้ก็คือคนละชุดกัน
เมื่อกี้เกาหลีครับ อันนี้อเมริกา
ครับ
ใช่
หนักไหมรถนี่หนักไหม
อันนี้ประมาณ 13 ตัน ใช่ ถ้าไม่มีปืนนะ ถ้ามีปืนก็น่าจะหนักกว่านะ ป้อมปืน มันจะมีพวกมีป้อมปืนแบบนี้ไม่มีป้อมปืน
อ๋อ
อ๋อ นี่ของสหรัฐ
มีป้อมปืน
ครับ โอ้ โชคดีเลย เอาเลย อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ เลย
ได้ ไปเดินใกล้ๆ ก็ได้
ครับ อ๋อ เดินได้ ดูได้
ได้ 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 ไปดิ ไป ไป
ครับผม รอแป๊บเดียว
โอ้ ยางรั่วแล้วนะ ยางรั่ว
เหมือนกันพี่ มันเป็นเรื่องพวกเรานี่แหละ ยางรั่ว แต่ว่ามันเติมลมเองได้นะพี่
เติมลมได้เหรอ
ใช่ แต่นี่น่าจะ
โอ้ อันนี้ของสหรัฐนะฮะ โอ้ เครื่องมันใหญ่น่าดูเลยเนาะเนี่ย
ต้องมาดูนี่ ไอ้รถตรงนั้น รถพวกทะเลอะ ยังดัง
ยางแตกไปแล้วหนึ่งคัน
เอาอีกแล้ว เอา ผมรีวิวไม่เป็น
เห็นปุ๊บคิดออกเลยว่าจำได้
รถพนมพี่ อันนี้ ใช่ ไปออกงานบ่อย